ไอ้พวกเมาส์ที่ไม่มีปุ่มปรับ dpi ไม่มีซอฟต์แวร์ให้ลง ไม่มีแสงบอกความเร็ว ไม่มีคู่มือ ไม่มีอะไรให้กูสักอย่างเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่า dpi มันเท่าไหร่ จริง ๆ วิธีการหามันง่ายมากเลยนะครับ ถ้าทำเป็นเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วิด้วยซ้ำและข้อดีของวิธีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใช้เช็คเมาส์ของคุณได้ด้วยนะครับว่า dpi เมาส์ของคุณเนี่ยมันเบี่ยงเบนจากค่าจริง ๆ มันอยู่มากหรือน้อยขนาดไหน มาดูวิธีการ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีในการ test นี้นะครับนั่นคือไม้บรรทัดสายวัดก็ได้ตลับเมตรก็ได้อะไรก็ได้ที่มีมาตรวัดความยาวอยู่ จะเป็นเซนติเมตรก็ได้ แต่เป็นนิ้วก็ง่ายดีนะครับในคลิปนี้จะใช้เป็นนิ้วเนาะนิ้วเป็น inch นะครับไม่ใช่ finger ไม่ใช่หลังจากได้ไม้บรรทัดมาแล้วก่อนจะเริ่ม test กันคุณจะต้องเข้าไปปิด mouse acceleration ของตัว Windows ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันรบกวนความเร็วจริง ๆ ของตัวเมาส์นะครับวิธีการก็คือกด Windows Key ก็ได้นะครับหรือ Search ก็ได้ mouse หลังจากนั้นให้คลิกที่ mouse setting แล้วก็คลิกที่ additional mouse option นะครับจะอยู่ทางขวามือหรือตำแหน่งอาจจะไม่เหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับลองกดหาดูให้มันได้หน้าตาประมาณนี้ mouse property กดที่แท็บที่ สาม นะครับ pointer options เอาติ๊ก enhance pointer precision ออก แล้วก็ไอ้ bar fast slow อะไรเนี่ยให้มันเป็นตรงกลางนะครับหรือถ้าไม่ชัวร์ก็ลากไปซ้ายสุดก็ได้ แล้วก็กดปุ่มลูกศรขวาบนคีย์บอร์ดนะครับห้าทีอ่ะมันจะมาอยู่ตรงกลางพอดี เสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค ซึ่งถ้าคอมของคุณไม่มีซอฟต์แวร์อะไรแปลกๆนะครับปกติเท่านี้ก็คือพร้อมจะ test แล้ว หลังจากนั้นให้เข้าเว็บ mouse sensitivity com นะครับแล้วแท็บทางซ้ายมือเนี่ยให้คุณกดที่ dpi analyzer หรือว่ากดลิงก์ข้างล่างก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์เข้าหน้านี้โดยตรงไว้ที่ description นะครับไปกดได้เลย หลังจากเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วเลื่อนลงมาที่ target distance นะครับข้างหลังจะมี unit อยู่ถ้าไม้บรรทัดของคุณคุณจะใช้หน่วยเป็นเซนก็เลือกเป็นเซนติเมตรนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็น inch เป็นนิ้วนะครับเลือกเสร็จแล้วข้างหน้าเนี่ยไอ้ตรง target distance เนี่ยถ้าเป็นนิ้วให้ใส่แค่ หนึ่ง ก็พอนะครับแต่ถ้าเป็นเซนติเมตรใส่สัก สาม ก็ได้ พอเลือกหน่วยเสร็จแล้วใส่เลขเสร็จแล้ว ทีนี้ผมอยากให้คุณเข้าใจหลักการคร่าวๆก่อน ถ้าเข้าใจแล้วมันจะง่าย คืออย่างนี้ไอ้เลขที่เราใส่ไปเมื่อกี้เรากำลังจะบอกไอ้เว็บไซต์นี่ว่าเฮ้ยกูอะกำลังจะขยับเมาส์เป็นระยะ หนึ่ง นิ้วนะหรือ สาม เซนนะหรือขึ้นอยู่กับคุณกรอกอะไรไปอะเออกูกำลังจะขยับเมาส์ระยะเท่านั้น แล้วเดี๋ยวไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่เช็คให้เราว่าตอนที่เราขยับเมาส์ไประยะ หนึ่ง นิ้วแล้ว สาม เซนแล้วเนี่ย cursor ในคอมของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปกี่ dot กี่พิกเซล ซึ่งพอได้ตรงนี้มันก็จะเกิดมาเป็นค่า dpi คร่าวๆนั่นเองอ่ะนี่คือหลักการง่ายๆของมันละกันนะครับถ้าเข้าใจเดี๋ยวคุณ test คุณน่าจะ get มากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็เข้าใจมาเริ่ม test กันขยายหน้า dpi analyzer หน้าเว็บนี้นะครับให้ใหญ่สุดเลยเมาส์ของคุณเอาไว้บน mouse pad ตามปกติเลยนะครับและให้คุณเลื่อน cursor ในจอของคุณเนี่ยไปที่ไอ้เป้าแดงๆตัวนี้ส่วนล่างของหน้าเว็บพอเอาไว้ตรงไอ้แดงนี้ปุ๊บเอาไม้บรรทัดมาเอาด้านที่จะใช้เนี่ยจะเซนติเมตรจะนิ้วก็ได้เอาไปไว้ที่ท้ายเมาส์ของคุณนะครับหลังจากนั้นให้คุณคลิกซ้ายค้างเพื่อลากไอ้แดงๆเนี่ยลากไปทางขวาเป็นระยะทางที่คุณกรอกเอาไว้ ตัวอย่างนี้ของผมใช้ หนึ่ง นิ้ว พอเมาส์ถึงระยะที่กรอกไว้ก็ให้ปล่อยคลิกซ้าย มันจะมีช่อง actual dpi ขึ้น มันจะไม่เป๊ะนะ แต่มันจะประมาณได้ อย่างตัวอย่างนี้มันขึ้นมา แปด ปดร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับว่า dpi ของเมาส์นี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นั่นเอง ถ้าอยากชัวร์ๆหน่อยก็ทำซ้ำสัก สี่ห้า ครั้งก็ได้แล้วก็เอามาเฉลี่ยเอาก็ได้อ่ะทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่า dpi ที่ใช้อยู่เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ และในส่วนของการเช็ค dpi deviation หรือว่าค่าความเบี่ยงเบนก็ง่ายมากนะครับคุณก็ใส่ตามปกติเลยระยะเท่าไหร่เอาหน่วยอะไร แล้วก็ช่องข้างล่างไอ้ตรง config dpi เนี่ยให้ใส่เป็น dpi ที่คุณกดใช้อยู่ อย่างของผมใช้ แปดร้อย ก็กรอกเข้าไป แปดร้อย ข้างล่างมันก็จะขึ้นเป้าสีน้ำเงินมา ไม่ต้องไปแคร์มันก็ได้ คุณก็ทำ test ตามปกติเลยคลิกซ้ายครั้งแล้วก็ลากตามระยะที่กรอกไว้แล้วก็ปล่อยตามปกติเลย ช่องข้างล่างเนี่ยก็จะแจ้งค่า deviation ขึ้นมาว่า dpi จริงๆเนี่ยมันควรจะระยะเท่านี้นะ แต่ของคุณที่ลากไปเมื่อกี้มันระยะเท่านั้น มันก็จะเปรียบเทียบให้แล้วก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่าอ่ะเนี่ยมันเบี่ยงเบนกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอยากชัวร์ๆก็ทำตั้งสี่ห้าครั้งก็ได้แล้วก็เฉลี่ยเอานะครับโอเค น่าจะเข้าใจแล้วเนาะไปละแค่รีบมาบอก
ไอ้เหี้ยทำไมเซ็นเซอร์มึงแม่นจังวะไอ้เหี้ยหรือบางทีมึงหงายเมาส์มึงก็เจอเขียนเนี่ยแปดร้อย dpi จะหาทำส้นตีนอะไรเนี่ย